พระสมุทรเจดีย์งามสง่า ด่านหน้าป้อมพระจุลจอมเกล้า ชุมชนเก่าบ้านสาขลา เมืองท่านิวอัมสเตอร์ดัม อร่อยเลิศล้ำพุทราไทย แหล่งประมงใหญ่ชายทะเล สำนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรปราการสาขาพระสมุทรเจดีย์ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์สี่ หมู่ที่ ห้า ถนนสุขสวัสดิ์นาเกลือ ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ภายใต้การบริหารงานโดยนายประเสริฐศักดิ์อินทนาวรานนท์ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรปราการ สาขาพระสมุทรเจดีย์ สำนักงานที่ดินมีหน้าที่การดำเนินงานเกี่ยวกับการออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดิน การให้บริการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงการรังวัดที่ดินและการทำแผนที่ โดยในแต่ละวันจะมีประชาชนมาติดต่อขอรับบริการเป็นจำนวนมาก สำนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรปราการสาขาพระสมุทรเจดีย์ตระหนักถึงความสำคัญเรื่องสุขอนามัยของประชาชนที่มาติดต่อราชการ ที่ต้องใช้ห้องส้วมสาธารณะร่วมกัน เพื่อให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นว่าส้วมสาธารณะของสำนักงานที่ดินมีความสะอาด เพียงพอและปลอดภัย ไม่เป็นแหล่งแพร่ระบาดของโรคติดต่อ ทั้งนี้ห้องน้ำของสำนักงานที่ดินมีการบริหารจัดการห้องน้ำภายใต้มาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ เอช เอ เอส ของกระทรวงสาธารณสุข H Healthy ความสะอาด พื้น ผนัง เพดาน โถส้วม ที่กดโถส้วม โถปัสสาวะ สายฉีดน้ำชำระที่สะอาด ไม่มีคราบสกปรกอยู่ในสภาพดีและใช้งานได้ น้ำใช้สะอาด เพียงพอ และมีการใช้ทรายอะเบต เพื่อไม่ให้เกิดลูกน้ำยุงลาย ภาชนะเก็บกักน้ำ ขันตักน้ำสะอาด กระดาษชำระเพียงพอต่อการใช้งานตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ กระจก สะอาด ไม่มีคราบสกปรก สบู่ล้างมือ พร้อมให้ใช้ตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ ถังรองรับมูลฝอย สะอาด มีฝาปิด เป็นแบบเท้าเหยียบ เพื่อลดการสัมผัส อยู่ในสภาพดี ไม่รั่วซึม ตั้งอยู่ในบริเวณอ่างล้างมือ ในห้องน้ำมีพัดลมดูดอากาศ ช่วยให้การระบายอากาศได้ดี ไม่มีกลิ่นเหม็น สภาพท่อระบายสิ่งปฏิกูลและถังเก็บกักไม่รั่ว แตกหรือชำรุด จัดให้มีการทำความสะอาด และระบบการควบคุมตรวจตราเป็นประจำทุกวัน อย่างน้อยวันละ สาม ครั้ง A Accessibility ความเพียงพอ ห้องน้ำของสำนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรปราการสาขาพระสมุทรเจดีย์มีแยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง และห้องน้ำบุคคลพิเศษอย่างชัดเจน โดยมีห้องน้ำชายจำนวน สาม ห้อง ห้องน้ำหญิงจำนวน สาม ห้อง ห้องน้ำผู้พิการ ผู้สูงอายุ และหญิงตั้งครรภ์จำนวน หนึ่ง ห้อง และห้องน้ำทุกเพศจำนวน หนึ่ง ห้อง สามารถเข้าใช้ได้โดยไม่จำกัดเพศสภาพ แต่จะเป็นห้องน้ำเดี่ยวที่สามารถเข้าใช้ได้ทุกคน นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการสร้างสังคมที่เปิดกว้าง และยอมรับความหลากหลายทางเพศสภาพมากยิ่งขึ้น S Safety ความปลอดภัย บริเวณที่ตั้งห้องน้ำของสำนักงานที่ดิน อยู่ในตัวอาคารของสำนักงานที่ดิน ไม่เป็นที่ลับตาคน มีป้ายสัญลักษณ์แสดงห้องน้ำชายหญิง และห้องน้ำบุคคลพิเศษที่ชัดเจน ประตู มีที่จับเปิดปิด ที่ล็อกด้านใน อยู่ในสภาพดี ใช้งานได้ มีประตูห้องน้ำแบบกลอนสัญลักษณ์เขียวแดง บอกสถานะว่างไม่ว่าง ในกรณีฉุกเฉิน สามารถคลายล็อกจากด้านนอกได้ พื้นห้องน้ำแห้ง มีการใช้หลอดไฟแบบ แอล อี ดี ทำให้แสงสว่างเพียงพอ และมีการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้แสงสว่างบริเวณห้องน้ำในเวลากลางคืน เพื่อประหยัดพลังงาน นอกจากนี้เรายังจัดให้มีพื้นที่กว้างสำหรับรถเข็นผู้พิการ ในการใช้งานได้อย่างสะดวก มีราวจับทำด้วยวัสดุที่มีความมั่นคงและแข็งแรง มีสุขภัณฑ์และอุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับผู้พิการตามหลักมาตรฐานสากล ประตูห้องน้ำเป็นประตูบานเลื่อนปิดเปิด มีสัญญาณเสียงสำหรับขอความช่วยเหลือทั้งภายในและภายนอกห้องน้ำ กรณีเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ในบริเวณห้องน้ำยังมีการประชาสัมพันธ์องค์ความรู้เกี่ยวกับที่ดิน ที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน และมีการให้บริการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านสัญญาณ ไวไฟ ฟรี ระหว่างใช้บริการห้องน้ำรวมทั้งมีการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการให้คะแนนห้องน้ำสะอาด และข้อเสนอแนะปรับปรุงห้องน้ำผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ที่ติดไว้บริเวณห้องน้ำ เพื่อติดตามและปรับปรุงห้องน้ำของสำนักงานที่ดิน ให้ประชาชนผู้รับบริการเกิดความพึงพอใจ นอกจากนี้แล้ว สำนักงานที่ดินได้นำต้นไม้ที่มีคุณสมบัติสามารถฟอกอากาศ ดูดซับกลิ่น และนำมะกรูด ใบเตย มาช่วยให้ห้องน้ำมีกลิ่นหอมเป็นธรรมชาติ มีการนำจุลินทรีย์ อี เอ็ม ในการกำจัดกลิ่น พร้อมทั้งช่วยลดการใช้สารเคมี เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สำนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรปราการสาขาพระสมุทรเจดีย์มีความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งที่จะพัฒนาส้วมสาธารณะของสำนักงานที่ดินเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งแพร่เชื้อโรค ลดการระบาดของโรคติดต่อ และเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของสำนักงาน อีกทั้งเป็นการสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนผู้มาใช้บริการส้วมสาธารณะ ภายใต้วิสัยทัศน์ ประเทศไทยมีส้วมสาธารณะสะอาด เพียงพอ ปลอดภัย คนไทยมีพฤติกรรมการใช้ส้วมถูกต้อง สวัสดีค่ะ